สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับทางช่องซึ่งวันนี้ทางช่องจะพามาพบกับ มาตรการเยียวยารอบใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และเราชนะ ก่อนที่ท่านจะรับชมข่าวฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เงินเยียวยารอบใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับ2เด้งเราชนะเติมเงิน 1,200 บาท เยียวยารอบใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรับ2เด้งเราชนะ 2,000 บาท เติมเงินซื้อของ 1,200 บาททยอยจ่ายยาวๆถึงสิ้นปี 2564 ซึ่งเรื่องนี้คุณคณากรคงประทีปจะมาแจกแจงรายละเอียดให้เราฟัง เรามารับชมกันเลยค่ะ
คืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคงประทีปวันนี้วันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคมนะครับหลายคนถามผมเข้ามาเยอะนะครับว่าจะได้ 2 เด้งไหมเคยได้ 2 โครงการจะได้ 2 โครงการเลยหรือเปล่านะครับล่าสุดกระทรวงการคลังนี่นะฮะได้มีการสรุปออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าใครที่เคยได้โครงการไหนในครั้งนี้ท่านก็จะได้โครงการนั้นเคยได้ 2 โครงการครั้งนี้ก็จะได้ 2 โครงการนะครับอ่ะผมย้ำให้อีกทีหนึ่งนะครับเริ่มกันที่โครงการเราชนะจะจ่ายเพิ่มให้ 2,000 บาทนะครับนะใครที่ได้สิทธิ์บ้างคนที่เคยได้รับสิทธิ์เดิมได้หมดทุกคนนะครับไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่นะฮะสำหรับเราชนะนะครับสำหรับใครที่ได้โครงการเราชนะแต่ว่าต้องใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประจำตัวประชาชนเงินก็จะเข้าวันที่ 21 แล้วก็ 28 พฤษภาคมครั้งละ 1,000 บาทนะครับส่วนใครที่ใช้เราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเงินจะเข้าวันที่ 20 แล้วก็ 27 พฤษภาคมครั้งละ 1,000 บาทนะฮะก็จะสิ้นสุดการใช้จ่ายเนี่ยก็ใช้จ่าย